นั่งเก้าอี้ครับ
คุณทำได้ยังไง
อันนี้เป็นห้องรับแขกห้องหนึ่ง ข้าวของสมบัติบ้านนี่ผมเอามาจาก ส่วนใหญ่จะเป็นจากแคนาดา แล้วก็จากอเมริกาทางเหนือเช่นเป็นต้นว่า พวกเขาสัตว์อะไรแล้วก็พวก สัตว์กินเนื้อกินหญ้ากี่คู่เช่นเป็นต้นมูสออกหรือว่า
อันนี้
ควายไบซันอันนี้เป็นมูสออกครับเป็น
ตัวอะไรนะ
สัตว์ที่อยู่ทางทุ่งราบทุนราแถวไซบีเรีย แล้วมันใกล้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็พวกไอ เนี่ยน้องผู้ซึ่งมีศรัทธาจริตอะไรเงี้ยในพุทธศาสนาถ้าสมมุติว่าคุณไปที่ไหนก็จะอาจจะมีพระบางคนบอกว่า เนี่ยแล้วดูสิมีไอ้เขาสัตว์เนี่ยนะเขาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะหมายถึงโคตมะนะครับว่ากักกุสันโธเป็นไก่ แล้วก็โกนาคมนั้นเป็นนาคกัสปะเป็นเต่าโคตมะเนี่ยคือเป็นผู้ซึ่งเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเพราะฉะนั้นพระโคตมะโคดมของเราก็สัญลักษณ์ก็เป็นเขาเป็นวัวควายต่อมาเป็นสีเมตไตรที่เป็นเสือเหลืองเพราะฉะนั้นนี่ก็เราจึงบูชาพุทธศาสนาของเราเนี่ยเป็น โคตมะเป็นโคดมอะไรเงี้ยไอ้นั่นคุณอย่าไปฟังเป็นเรื่องโกหกตอแหล
ครับ
ทั้งสิ้นเนี่ยผมเพียงแต่เห็นความงามของสัตว์ที่มันตายไปแล้วแล้วก็ ผมชื่นชมกับไอ้ สมบัติบ้าต่างๆเล็กๆน้อยๆผมก็จะมี ขันเงินอันใหญ่ขนาดนั้นตอนเล็กๆก็เอาไว้ให้ลูก
อันนี้ อาจารย์ได้จากไหนคะ
อันนั้นผมได้มาจากอันเดเล ไปจ้างให้เขาทำมาจากที่นู่นเลย
ครับ
ผมมีขันเงินนี่ทั้งหลายที่อยู่ในอาณาจักรของผมเนี่ย 20,000 ใบ แต่ว่าผมแบ่งแยกแล้วบ้านเครื่องเงินจะเอาไว้สักบ้านหนึ่งบ้านเครื่องทองจะเอาไว้สักบ้านหนึ่งบ้านเครื่องมุกจะเอาไว้สักบ้านหนึ่งแต่บ้านอันนี้เป็นบ้านสัตว์กีบคู่ผมคือพวกงัวควายที่สุดก็จึง เชิญให้คนมาเห็นว่า ไอ้นั่งสมาธิหรือการอะไรเงี้ยก็ นั่งตรงไหนก็ได้ แต่ในอินเดียโบราณผมเห็นเขานั่งบนหนังกวางหนังเสือเพราะว่า ประจุไฟฟ้าจะได้ไม่ไหลเวียนลงสู่ดินอะไรเงี้ยความอบอุ่นจะได้ โอนซ่านอยู่ในร่างกายเพราะว่า ในอินเดียมันจะหนาวมาก พวกโยคี ผมเคยอยู่กับพวกสาธุเงี้ยนะ เป็นเวลาถึง6 เดือน ผมอยู่กับพวกที่เป็นที่คำพรเลยนะคือ ไอ้เสวตอัมพรคือหมายความว่าไม่ใช่นุ่งขาวขาวผมอยู่กับพวกที่คำพรคือนุ่งลมห่มฟ้า ไม่ใส่อะไรเลยทั้งสิ้น
ที่ว่าพวกฤาษีไม่ใส่เสื้อผ้า
ครับไม่ผมอยู่กับพวกชีเปลือยเลยอย่างนั้นนะ
ที่อินเดีย
ผมอยู่ที่เนปาลระหว่างเนปาลกับทิเบตตามเขานะผมอยู่ ผมอยากจะรู้ว่าเขาเสาะแสวงหาอะไรตอนหนุ่มๆผม ตอนที่จะประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในระหว่างช่วงอายุ1ถึง ประมาณ30นะ ผมก็พยายาม ทุกอย่างของว่าที่เป็นกามสุขัลลิกานุโยคผมก็ไปเรียนรู้ว่าไอ้สุดโต่งไปในเรื่องกามนั้นเป็นยังไงหรือสุดโต่งไปในเรื่อง นอกจากกามสุขัลลิกานุโยคหรือว่าอัตตกิลมถานุโยคคือทรมานตัวเองแบบพวกพระเลยผมก็ไปดูทุกแห่งเลยว่า ปกุฏกัจจายนะสอนอะไรอชิตเกกัมพลสอนอะไร มัคคลิโคสาละสอนอะไรพุทธเจ้าสอนอะไร พระมหาวีระที่เป็น ศาสนาเชงสอนอะไรเงี้ยผมก็ไปฟังเขาดูแต่ผมมาประมวลผมเองได้แล้ว อะไรที่ผมต้องการ ก็ไม่ต้องไปรู้มากเอาแค่ที่ ใบไม้ในมือ พอแล้ว ผมไม่ต้องไปรู้ใบไม้ทั้งป่า เอาแค่นี้ แล้วแม่ชีบวชมาแล้วกี่ปีกี่เดือนนะ
มี 2 ปี
อ๋อ 2 ปี
ไม่ใช่บวช 2 ปี
ยังวันอยู่นะ
ยัง ศึกษา
กลางวันยังเขียวอยู่ ภาษาอังกฤษบอก the day is green แล้ว วันยังสีเขียว บางคนเขาบวชมาเป็น 50-60 ปีนะ คนครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ที่กาลเวลานะ ถ้าเราบวชเนี่ยเพียงวินาทีเดียว แต่การบวชของเราเรารู้จักว่าการหลุดพ้น ไปสู่เนกขมมะอย่างแท้จริง เราไม่จำเป็นจะต้องไปบวชเป็น100 ปี10 ปีเราต้องอายุ เราอาจจะอายุแค่วันเดียวแต่ว่าเรา รู้จักอริยมรรคมรรคาเป็นอยู่คือแล้วก็ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปใช้เวลาช้านานอะไรแบบนั้น แล้วมีความตั้งใจไหมว่าจะอยู่ใน เป็นพระเป็นชีนานไปอีกสักกี่วัน